อนุเคราะห์แก่วิทยาลัยเทคนิคตราดทุกปีเลยค่ะ ค่ะต่อไปก็เป็นขบวนของวิทยาลัยเทคนิคตราดนะคะ ที่เดินนำมาก็เป็นดรัมเมเยอร์ของวิทยาลัยค่ะ นางสาวดุลพันธ์จันทร์สุรินทร์นะคะ สวยงามมากเลยนะคะส่วนป้ายของวิทยาลัยนะคะนางสาวสุภาพรวงศ์สิทธุเจริญกุลและนางสาวณัฐฐาสัมมาค่ะ ดรัมเมเยอร์วิทยาลัยนะคะ กำลังเดินผ่านมาแล้วนะคะ ชมพู่นะคะหรือนางสาวนุลพันธ์จันทร์สุรินทร์นะคะสวยงามมากนะคะยิ้มหวานๆนะลูกนะ ค่ะ ล้ำเลิศวิชาการชำนาญงานฝีมือยึดถือคุณธรรมนะคะ
ปรัชญาวิทยาลัยของเรานะครับ
ค่ะ
ก็ทั้งสวยทั้งหล่อนะครับที่เป็นตัวแทนในการถือป้ายวิทยาลัยป้ายคำขวัญ
ท่านประธานบ้างก็ได้นะคะ ค่ะสีที่มาเป็นสีแรกคือสีแดงนะคะดรัมเมเยอร์ของเรานะคะนางสาวธิดาพรนางสาวนริศรา นางสาวชมัยพรนางสาววิริยา นางสาวสุภานิตานะคะอันนี้คือดรัมเมเยอร์นะคะของวิทยาลัยนะคะ สวยงามมากนะคะลูก
ของสีแดงนะครับ
สีแดงนะคะรองเท้ายังแดงเลยทุกอย่างแดงหมด
สีแดง หมดนะครับ
แฟนซีนะคะของสีแดงนะคะแฟนซี อะไรเอ่ยลองดูนะคะ เข้าสู่อาเซียนใช่ไหมคะทันสมัยด้วย นะคะพูดได้หลายภาษานะคะสีแดงนะคะ มาแล้วนะคะ
แฟนซีก็สวยงาม
ถือป้ายนะคะเดินเร็วไม่ได้นะคะเพราะว่าเธอเป็นเบญจกัลยาณีค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ เห็นไหมคะ เธอจะขยับทีละนิดเดินผ่านท่านประธานแม้แต่แว่นตายังสีแดงเลยค่ะ สีที่สองนะคะก็คือสีม่วงค่ะ สีม่วงนะคะดรัมเมเยอร์ของเราสาวิตรีสำริดนะคะ นำอะไรนะคะสาวิตรีสำริดนะคะส่วนผู้ช ชายนายพานพนะคะวรรณรักษ์นะคะนายชัดชัยหงทอง นางสาวเครือมาศนุสมบัตินางสาวปริศนาอนุกูลญาตินะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะหันไปยิ้มกับท่านประธานด้วยค่ะ
ก็สวยงามพร้อมเพรียง
ระดับรักษาระดับดีนะคะกระโปรงนะคะไม่ปลิวเลยนะคะ
ผู้เชียร์ด้วยนะครับ
ค่ะใส่สมนะคะ
ตามด้วยขบวนนักกีฬานะครับของสีม่วง ก็เรียกว่า ขบวนยาวเหยียดเลยทีเดียว
ขบวนแฟนซีนะคะ ยาเสพติดติดโรคและความรุนแรงโอ้โห อันนี้นะคะรับรองเลยนะคะไม่มีใครเสพติดแน่นอนนะคะ
เป็นการรณรงค์นะครับไม่ติด ยาเสพติด ไม่เสพนะครับแล้วก็ไม่ติด
ถ้าไม่เสพยารูปร่างก็แบบนี้เลยนะคะหน้าตาจิ้มลิ้มค่ะน่ารักมากนะคะ พ่อสู้เขาเอาชนะ เล่าให้ได้แต่อย่าเผลอผมจะไปแอบกินตอนลับหลัง นะคะ
ก็คงไม่มีนะครับวันนี้เราร่วมรณรงค์กันเองนะครับ ด้วยพวกเราเอง ก็หวังว่าจะเป็นกีฬาที่ปลอดยาเสพติดอย่างแท้จริง
ค่ะขบวนที่3คือสีเขียวค่ะดรัมเมเยอร์นะคะนางสาวประภัสรานะคะ นางสาววันธนา นางสาวพลอยมาศค่ะ ไปนะคะ ก็จะเป็น นะคะ นายณัฐกิจกับนายอนุสรณ์นะคะ อันนี้คือ
นางสาวณัฐิ
นักการนะคะที่ถือป้ายผ่านไปนะคะ
การ ตามด้วยขบวนนักกีฬาของสีเขียว leader มารยาทสวยงามมากนะครับ
ค่ะส่วนแฟนซีนะคะ แฟนซีของสีเขียวอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ
รักโลกครับ ให้เรารักโลกนะครับช่วย่กันอนุรักษ์ธรรมชาติ
ใช และก็ขับขี่ปลอดภัยด้วยนะคะสีเขียวไม่เคยเจออุบัติเหตุเลยค่ะ เมาไม่ขับต้อนรับปีใหม่ จริงมากเลยนะคะอาจารย์กรวัตรใช่ไม่ใช่คะ
ใช่ครับ
สีนี้มีช่างกลโรงงานหลายคนนะคะ
ก็ประกอบไปด้วยช่างกลโรงงานและก็ช่างไฟฟ้าและก็แผนกพาณิชยการ
ค่ะสวมหมวกนิรภัยด้วยนะคะรับรองเลยนะคะไม่เป็นภาระให้กับจราจรนะคะสวมหมวกนิรภัยค่ะ
ก็ขอให้พวกเรานั้นนำไปปฏิบัติด้วยนะครับ รณรงค์กันเองก็ต้องปฏิบัติให้ได้ ด้านหลังนี่เป็นสตาฟสีนะครับ รู้สึกว่าสตาฟจะเยอะพอๆกับขบวนนักกีฬาเลย
ค่ะแล้วก็ขบวนสุดท้ายนะคะขบวนสุดท้ายที่เดินนำมานะคะ นายณัฐพลธรรมติ นะคะ นางสาวพิไลลักษณ์นางสาวนัทยานางสาวอังสุมาลินนางสาวสุ
มีการแปรขบวนด้วยนะครับสำหรับดรัมเมเยอร์ของสีน้ำเงิน
ดรัมเมเยอร์สีน้ำเงินดูชุดแล้วกันนะคะแค่ชุดนี้อลังการมากนะคะ โอ้โหราคาเท่าไหร่ถุงน่องแบบนี้ไปซื้อที่ไหนอะหนู ครูอยากได้จังเลยอะถุงน่องสีทองอะสวยมากเลย
สังเกตให้ดีนะครับจะมีการ แปรขบวนด้วยสำหรับดรัมเมเยอร์ของสีน้ำเงิน
สวยมากไหมคะ
สวยงามนะครับ
เห็นไหมคะ ตะกล้องจับกล้องไว้ใหญ่เลยจับภาพไว้นะคะดรัมเมเยอร์หนูยิ้มหน่อยนะลูกยิ้มเยอะๆนะคะ ยิ้มแบบสตาฟไปเลยลูก
สังเกตทรงผมนะครับสีผมนี้
ค่ะ
สงสัยจะโดนปูนเยอะไปหน่อยนะครับเลยเปลี่ยนสี
อันนี้สัญลักษณ์ของช่างก่อสร้างนะคะ อาจารย์สันตินำทีมมาเลยนะคะ
สำหรับคนถือป้ายนะครับนางสาวแววตาและก็นายกิตติทัศน์นะครับ จากแผนกก่อสร้าง มีขบวนมีเทิดพระเกียรตินะครับ แล้วก็ตามด้วย แฟนซีของ
โอ้
ชุด leader นะครับแต่งตัวยังกับแฟนซีเลย
อันนี้ เดินดีๆลูกเดินดีๆแล้วเพราะสะเอวแต่ว่า ต้องระวังดูพื้นด้วยนะคะ
เรียกว่าสีสันสวยงามนะครับสำหรับ leader ของสีน้ำเงินตามด้วยขบวนนักกีฬาสีน้ำเงินซึ่งก็ล้นหลามเลยทีเดียว
ขบวนแฟนซีนะคะกำลังตามมาแล้วนะคะสวยมากนะคะ รักในหลวงสุดหัวใจเลยค่ะ
ก็น้อมนำพระราชดำริของ
เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ในหลวงนะครับมาปฏิบัตินะครับ
ค่ะโครงการในพระราชดำริของในหลวงเรานะคะ
พออยู่พอกินพอใช้ก็พอเพียงนะครับ
ก็ดูชุดแล้วกันนะคะว่าพอเพียงเลยนะคะ เห็นไหมคะดูชุดนี้นะคะเก๋มากนะคะหาซื้อไม่ได้นะคะเพราะเธอทำเองค่ะ
เรียกว่าประกอบไปด้วย ผักผลไม้นะครับ
ดูแต่ละชุดแล้วกันนะคะยิ้มนะลูกนะ
ก็สวยงามนะครับ
สวยงามมากนะคะเพราะบนหัวก็คงหนักประมาณ1 กิโล 2 กิโลนะคะ
ผักผลไม้ตามฤดูกาลท้องถิ่นที่เรามี แล้วก็ปิดท้ายด้วยสตาฟสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งตอนนี้ทั้ง4สีก็ได้เดิน เรียกว่า ผ่านขั้นตอนของการเดินขบวนหมดแล้วนะครับ สู่ซุ้มสีนะครับเพื่อที่จะเตรียมการแสดงของ leader นะครับแต่ละสีนะครับ แต่ละสีก็จะทำการ